วิธีเดินเข้าถ้ำนะคะ ผ้าลูกไม้เราจะเดินเข้าถ้ำ อันนี้คือแนวที่เราเดินแนวไว้นะคะ ระหว่างผ้าลูกไม้กับผ้าตาข่าย ทีนี้เราก็จับแนวที่เราเดินไว้เนี่ยค่ะ ก็คือแทนเส้นกลิ้ง จับด้านนอก อันนี้คือด้านนอกนะคะ เวลาเข้าถ้ำเราจะเดินสองรอบ รอบที่หนึ่งเดินจากด้านนอก โดยที่เรายึดแนวที่เราเดินกลิ้งเอาไว้เนี่ยค่ะ ติดกันอย่างนี้นะคะ อันนี้กำลังจะเดินนะคะ เรากัดเข็มหมุดไม่ต้องถี่นะคะ กัดเป็นระยะ ให้เส้นเนาตรงกันนะคะ เส้นที่เราเดินแทนการกลิ้งนะคะ ทีนี้เวลาเราเย็บเราเล็งฝีเข็ม ให้ห่างจากเส้นนะคะ รอบที่หนึ่งเดินให้ห่างประมาณสักครึ่งนิ้วนะคะ จะมากกว่าก็ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวหัวผ้าตรงนี้เราตัดทิ้ง ให้ตรงนี้ห่างตลอดฝีเข็มนะคะ เล็งนะคะ ว่าห่างจากเส้นตรงนี้เท่าไหร่ก็ห่างเท่ากันตลอดแนวค่ะ หัดเล็งด้วยสายตาเขาจะมีทั้งหมด4ชั้นนะคะ ตอนนี้ค่ะ ตรงนี้ต้องย้ำด้วยนะคะ ย้ำผ้าตาข่ายเนี่ยย้ำสั้นๆ แล้วทีนี้เราก็ตัดหัวผ้าค่ะ ตัดให้เล็กเลยค่ะทีเนี้ยดึงนิดนึงนะคะ กันตึงถ้าเป็นผ้าเนื้อบาง ผ้าชีฟองเข้าถ้ำเนี่ย ตะเข็บเขาก็จะเข้าถ้ำ ถือถ้ากรณีผ้าชีฟองจะไม่มีการแก้ เวลาเย็บเขาก็จะเย็บเล็กๆเลยนะ แล้วก็ถ้ำเข้าถ้ำของเขาเนี่ยก็จะเป็นเส้นเล็กอะค่ะ แต่ว่าต้องมั่นใจว่าไม่มีการแก้ ทีนี้ก็แกะเข็มหมุดออกค่ะ จะไปรีดก็ได้นะคะ หรือจะไม่รีดก็ได้ ได้ทั้งสองวิธี คือถ้ามือใหม่ก็ไปรีด ทีนี้เราก็สลับนะคะ ดึงนิดนึง ดึงเพื่อไม่ให้เขาตึงนะคะ ไม่ให้ด้ายตึง นะคะ เราก็จับขอบตรงนี้นะ ที่ให้ไปรีดเนี่ยเพื่อจะให้ล้มตะเข็บแต่ถ้า จับตะเข็บได้ก็ไม่ต้องไปรีดค่ะ ได้อย่างนี้นะ เราก็ ล็อกเส้น นะคะ เส้นเขาก็จะตรงนะคะ พอจับรอบที่สองเนี่ยเส้นเขาก็จะตรง อันนี้เรียกว่าตะเข็บเข้าถ้ำค่ะ จะไม่ต้องโพ้งนะคะ หัวผ้าจะเข้าไปอยู่ข้างใน ทีนี้เราก็ไปเย็บได้แล้วค่ะ